ภัยพิบัติ อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันตั้งตัว และหนึ่งในภัยที่สร้างความเสียหายรุนแรง คือแผ่นดินไหว โรงเรียนบ้านสบลาน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยในสถานศึกษา จึงได้จัดการซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนครูและบุคลากรทุกคน ในคลิปนี้เราขอเชิญทุกท่านติดตามขั้นตอน ตั้งแต่สัญญาณเตือนการอพยพรวมถึงการตรวจสอบความปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนรอดปลอดภัย มีสติ และมีแผนรับมืออย่างเป็นระบบ ขอเชิญรับชม ในขณะที่การเรียนการสอนดำเนินไปตามปกติ ทันใดนั้นมีสัญญาณแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวดังขึ้นผ่านโทรศัพท์มือถือ และกริ่งโรงเรียน เมื่อได้ยินสัญญาณเตือนภัย ครูและนักเรียนทุกคนรีบหมอบหลบใต้โต๊ะ ใช้แขนและมือป้องกันศีรษะเพื่อความปลอดภัยจากแรงสั่นสะเทือน เมื่อแรงสั่นสะเทือนสิ้นสุดลง ครูจึงสั่งนำนักเรียนออกจากอาคาร โดยใช้มือป้องกันศีรษะ และอพยพตามเส้นทางที่กำหนด เมื่อทุกระดับชั้นเดินทางมาถึงจุดรวมพล ผู้บัญชาการเหตุการณ์เรียกให้รายงานจำนวนนักเรียน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครตกหล่นหรือได้รับอันตราย การนับจำนวนที่แม่นยำและรวดเร็ว คือหัวใจสำคัญ ในการควบคุมสถานการณ์ให้ปลอดภัยสูงสุด เมื่อเหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปลอดภัย ฝ่ายอาคารสถานที่ได้ดำเนินการสำรวจความเสียหาย ตรวจสอบรอยร้าวของผนังพื้นกระเบื้องและหลังคา พร้อมทั้งบันทึกรายงานเสนอต่อฝ่ายบริหารโรงเรียน เพื่อใช้ในการซ่อมแซมหรือวางแผนเพิ่มเติมในอนาคต การซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความร่วมมือ ความพร้อม และความห่วงใยที่โรงเรียนมีต่อนักเรียนทุกคน เพราะเราตระหนักดีว่า ความปลอดภัย คือพื้นฐานของการเรียนรู้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โรงเรียนบ้านสบลาน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันสนับสนุน เพื่อให้การซ้อมแผนในวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี และพร้อมรับมือกับภัยพิบัติในทุกสถานการณ์อย่างมีสติ และมีแผน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ